ณแดนดินถิ่นนี้มีรัก โดยรัณณา บทที่ สามทับสอง มารับฟังกันต่อนะคะ ในตอนเย็น หลังจากที่โรงเรียนเลิกแล้ว ภูชิดาก็ได้กลับเข้ามาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้านพัก จากนั้นก็เตรียมจะจัดการปรุงอาหารเมนูง่ายๆรับประทาน แต่ยังไม่ทันที่หญิงสาวจะเดินเข้าไปในครัว เสียงเรียกของใครคนหนึ่งก็ดังขึ้นที่หน้าบ้านพัก ครูคะครู ครูใบตอง เสียงเรียกที่คล้ายเสียงของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นลูกศิษย์ของเธอนั้น ทำให้ภูชิดาเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ และเมื่อเธอยังคงเงียบไม่ตอบรับ ก็มีเสียงถกเถียงกันตามมา ภูชิดาจับเสียงได้ว่ามีเด็กผู้ชายด้วย เลิกเรียนแล้วยังมีเด็กที่ไหนตกค้างอยู่ที่โรงเรียนอยู่อีกแล้วเนี่ย ร่างเพรียวคิด พลางขมวดคิ้วเรียวสวยเข้าหากันด้วยความสงสัย แต่เมื่อเปิดประตูบ้านพักออกมา และเห็นหน้าของคำอิง เด็กนักเรียนหญิงชาวไทยใหญ่ที่เรียนอยู่ชั้นที่เธอสอน กับเด็กชายในชุดนักเรียนร่างผายผอมอีกคนหนึ่ง ยืนอยู่หน้าบ้าน ครูสาวก็ยิ้มออกมาตาเป็นประกาย คำอิง มีอะไรเหรอจ๊ะถึงได้มาหาครูที่บ้านตอนเย็นๆอย่างเงี้ย ภูชิดาพูด พลางดูเวลาที่นาฬิกาข้อมือ ซึ่งเป็นเวลาเกือบสี่โมงเย็นแล้ว แม่ให้หนูกับพี่ทูลเอาพลับมาให้ครูค่ะ เด็กหญิงคำอิงตอบ พลางยื่นถุงพลาสติกหูหิ้วที่บรรจุผลไม้สีเหลืองสดใสไว้ข้างในให้ครูสาว ลูกพลับเหรอ สีสวยน่ากินดีจังเลย ครูเคยได้ยินแต่ชื่อแต่ไม่เคยกินนะเนี่ย ภูชิดาพูดพลางรับถุงใส่ลูกพลับมาจากลูกศิษย์ตัวน้อย ก่อนจะเอ่ยถาม เอ๊ะว่าแต่เขากินยังไงหรอ กินได้ทั้งเปลือกหรือเปล่าจ๊ะคำอิง กินทั้งเปลือกก็ได้ครับ ผมเห็นพ่อกัดกินโดยไม่ปอกเปลือก เด็กชายที่ยืนอยู่ข้างๆเป็นคนตอบแทน จะบ้าเหรอพี่ทุน พ่อกินเพราะขี้เกียจปอกเปลือกต่างหากล่ะ เด็กหญิงเอาศอกกระทุ้งสีข้างเด็กชาย พร้อมกับทำหน้าขึงขังเป็นผู้คงแก่เรียน แล้วหันมาพูดกับครูสาวด้วยท่าทางเอียงอาย ครูอย่าไปเชื่อพี่ทุนนะคะ เวลากินต้องปอกก่อนค่ะ จะได้อร่อย ไม่แข็ง เหรอจ๊ะ อืม ขอบใจมากเลยทั้งสองคน ภูชิดาพูดพลางอมยิ้ม จากนั้นจึงเอ่ยถามเด็กชายที่ยืนอยู่ข้างเด็กหญิงคำอิงขึ้น แล้วเราชื่ออะไรครับ ครูใบตองยังไม่รู้จักเลย เป็นพี่ชายของคำอิงหรือเปล่า หน้าตาเหมือนกันเชียว ผมชื่อทุนครับ เป็นพี่ของคำอิง แต่ว่าผมไม่อยากหน้าเหมือนคำอิงหรอก เพราะว่าคำอิงตัวดำ เด็กชายพูดพลางยิ้มกว้างจนเห็นฟันหลอสองซี่ แต่แล้วก็ต้องร้องโอ้ยออกมาเสียงดังเมื่อโดนคำอิงทุบหลังดังอึกใหญ่ โทษฐานที่พี่ชายบังอาจมาแซวถึงสีผิวของตน ถึงจะดำแต่ก็ห่างเลี้ยว คนเป็นน้องตอบด้วยภาษาไทยใหญ่ ทำให้ภูชิดาทำหน้างงเพราะไม่รู้เรื่อง เด็กชายทุนจึงต้องแปลให้ ครูฟังมันพูดสิครับ มันว่าตัวเองถึงจะดำแต่ก็สวย ผมไม่เห็นจะสวยตรงไหนเลย สู้เด็กผู้หญิงรีซอร์ก็ไม่ได้ พวกนั้นนะ ทั้งขาวทั้งสวยด้วย พูดจบเด็กชายก็กระโดดหนีกำปั้นของผู้เป็นน้องสาว แต่เด็กหญิงคำอิงก็ตามไปทุบไหล่ของพี่ชายเสียอีกทีหนึ่งด้วยความหมั่นไส้ เอาละเอาละเด็กๆ อย่าทะเลาะกันเลย ครูฝากไปบอกแม่ด้วยนะจ๊ะว่าขอบคุณมาก ครูสาวเอ่ยปรามลูกศิษย์ตัวน้อยทั้งสองคน จากนั้นก็ถามกลับ แล้วนี่บ้านเราสองคนอยู่ไหนละจ๊ะ ไกลหรือเปล่า เดี๋ยวพ่อกับแม่ก็เป็นห่วงหรอก รีบกลับบ้านเถอะ บ้านของหนูอยู่ใกล้ๆนี่เองค่ะ เดินไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว นั่นไงคะครู บ้านหนู เด็กหญิงคำอิงชี้มือไปที่บ้านของตน ซึ่งพอหญิงสาวมองตามมือเล็กๆนั้นไป จึงได้เห็นบ้านที่เธออยากเรียกว่ากระท่อมมากกว่า เพราะมีขนาดเล็กและสร้างติดพื้นดินอยู่บนเชิงเขา มองในระยะไกลก็รู้ว่าสร้างด้วยไม้ บ้านหลังนั้นอยู่ห่างจากโรงเรียนออกไปประมาณสองร้อยเมตร แล้วลูกพลับนี่พ่อกับแม่หนูปลูกเองเหรอจ๊ะ ถ้ามันอร่อยวันหลังครูจะได้ไปซื้ออีก ภูชิดาเอ่ยถามเด็กทั้งสอง พลางหยิบลูกพลับหนึ่งลูกออกมาจากถุง เพื่อพิจารณาดู พ่อกับแม่ผมปลูกที่สวนหลังโรงเรียนนี่เองครับ ผมกับน้องสาวยังช่วยรดน้ำทุกเย็นเลย เด็กชายทูลตอบด้วยความภูมิใจ อยากเห็นต้นพลับจังเลยว่ามันเป็นยังไง ไม่เคยเห็นสักที ภูชิดาเปรยกับตัวเองเบาๆ แต่คำอิงที่สนใจในตัวครูประจำชั้นของตัวเองตลอดเวลาได้ยินชัด และเห็นทางที่จะได้พาครูคนสวยไปเที่ยว ครูอยากเห็นเหรอคะ เดี๋ยวหนูจะพาไปดู สวนของพ่อแม่หนูอยู่ไม่ไกลจากที่นี่หรอกค่ะ เดินไปนิดเดียวก็ถึงแล้ว จริงไหมพี่ทุน เราพาคุณครูไปกันเถอะ ประโยคหลังเด็กหญิงตัวน้อยหันไปเขย่าแขนพี่ชายของตนเองเพื่อเป็นการเร่งเร้า ไม่เป็นไรหรอกจ้ะคำอิง เดี๋ยวค่อยพาครูไปดูวันหลังก็ได้ วันนี้เย็นแล้ว กว่าจะกลับมาก็มืดพอดี ภูชิดาเอ่ยปฏิเสธ เพราะกลัวว่าถ้าเด็กทั้งสองมัวแต่พาเธอไปเที่ยว พวกเขาก็จะไม่มีเวลาทำการบ้านและช่วยเหลือพ่อแม่ทำงานบ้าน ไม่เป็นไรครับ เดินออกไปทางหลังบ้านพักครูแป๊บเดียวก็ถึง ตอนเย็นๆแม่ยังเคยใช้ผมไปเก็บผักเลยครับ ความที่อยากพาครูคนสวยไปเดินเล่นตามประสาเด็กที่อยากใกล้ชิดกับครู และอีกทั้งความที่อยากอวดสวนของครอบครัวตนเอง ทุนจึงอาสาพาหญิงสาวไปทันที อืม ก็ได้จ้ะ แล้วครูต้องเปลี่ยนชุดไหม หรือว่าไปชุดนี้ได้เลย ร่างเพรียวเอ่ยถามลูกศิษย์ตัวน้อยของตน ก่อนที่จะก้มมองชุดที่ตนเองสวมอยู่ ซึ่งเป็นเสื้อยืดแขนสั้นสีฟ้าอ่อน กับกางเกงสีส่วนสีดำ ชุดนี้ก็ได้ครับ ไปกันเถอะคำอิง รอเดี๋ยวนะ ครูขอเอาพลับไปเก็บก่อน ภูชิดาบอกแล้วเปิดประตูบ้านเอาถุงพลับวางไว้ด้านใน ก่อนจะเดินกลับไปที่ห้องนอน แล้วรื้อเอาเสื้อยีนแขนยาวสีดำสนิทขึ้นมาสวม จากนั้นจึงเดินลงมาสมทบกับเด็กทั้งสองที่ยืนคอยอยู่ด้านล่างทันที เมื่อเห็นภูชิดาเดินออกมาจากบ้านพัก ทุนก็ออกเดินนำไปที่สวนของตนเองด้วยท่าทีร่าเริงกว่าใคร ในขณะที่คำอิงก็เดินช้าๆอยู่ข้างๆครูสาวคนสวยของตน และพอหญิงสาวเผลอ เด็กหญิงตัวน้อยก็แอบจับแขนของภูชิดา แถมยังลูบมือเล็กไปมาตามลำแขนกลมกลึงของเธอ ด้วยดวงตาเป็นประกายแวววาวอย่างชื่นชม จนหญิงสาวอดขำไม่ได้ เป็นอะไรเหรอจ๊ะคำอิง ทำไมลูบแขนครูอยู่อย่างนี้ล่ะ เด็กหญิงตัวน้อยทำหน้าอายเมื่อถูกทัก ก่อนจะบอกถึงเหตุผลที่ทำแบบนั้น แต่ไม่ยอมปล่อยมือจากข้อมือครูคนสวยแต่อย่างใด มือครูนิ่มๆค่ะ ขาวด้วย ไม่เหมือนมือแม่ที่ทั้งดำทั้งแข็ง จับทีเหมือนกับจับท่อนไม้เลย มือพ่อก็เหมือนกัน ไม่สวยไม่นิ่มเหมือนมือครูเลย ก็พ่อกับแม่คำอิงทำงานหนักนี่จ๊ะ ทั้งทำสวน ทำไร่ จับจอบจับเสียม อีกทั้งตากแดดตากลมก็เลยหยาบกร้านเป็นธรรมดา ภูชิดาอธิบาย ก่อนจะทำท่าลังเลเมื่อเห็นทางแคบๆที่เด็กทุนกำลังเดินนำไปนั้น มีหญ้ากอสูงใหญ่ที่ดูเหมือนจะคมน่าหวั่นเกรงว่าจะเฉือนเอาเนื้อให้เป็นแผล ทางนี้หรอ ทำไมมันรกจังเลย หญิงสาวเอ่ยถามคำอิง พลางคิดในใจว่าเธอคิดถูกหรือคิดผิดกันหนอที่ตามเด็กทั้งสองมาเที่ยวสวน เพราะทางเดินที่เด็กชายทุนเดินนำไปนั้น มันสุดแสนจะขรุขระและรกชัด จนน่าหวั่นเกรงว่าจะไปจ้าเอ๋เข้ากับสัตว์โลกน่ารัก ทั้งที่มีตีนและไม่มีตีนโดยไม่ทันรู้ตัว ไปเถอะค่ะครู เร็วๆไม่ไกลหรอกค่ะ คำอิงดึงมือของภูชิดาให้ออกเดินอีกครั้ง หญิงสาวจึงจำต้องเดินตามไปอย่างจำใจ จะถอยก็ไม่ได้เสียด้วย เพราะลองถอยตอนนี้ ลูกศิษย์ตัวน้อยทั้งสองคนคงได้เสียใจเป็นแน่ แต่ในระหว่างทางหญิงสาวก็ได้ร่ำๆจะชวนเด็กทั้งสองกลับอยู่หลายครั้ง เพราะเธอไม่รู้ว่าทางข้างหน้าไปอีกไกลแค่ไหน และเป็นยังไงบ้าง ที่เดินผ่านมามีทั้งขึ้นเนิน ข้ามห้วย ที่มีไม้พาดไว้เพียงสองอัน และนี่ก็กำลังจะขึ้นเนินอีกแล้ว มันอาจไม่ไกลสำหรับเด็กๆ แต่ว่าสำหรับเธอมันค่อนข้างไกล และน่ากลัวจนบอกไม่ถูก มองไปทางไหนก็มีแต่ต้นไม้ใหญ่ ต้นหญ้าสูงท่วมหัวเต็มไปหมด หลังจากที่เดินกันมาได้สักพัก คุณครูสาวคนสวยก็หยุดยืนหอบหายใจอย่างแรงด้วยความเหนื่อยอ่อน เนื่องจากไม่เคยเดินบนดอยมาก่อน จากนั้นจึงเอ่ยถามเด็กชายทุนซึ่งกำลังเดินกลับมาหาเธอ ยังไม่ถึงอีกเหรอทุน ถึงแล้วครับ นั่นไงครับ สวนของพ่อกับแม่ผม ทุนพูดพลางชี้มือไปยังบริเวณที่โล่งท่ามกลางป่าสนที่อยู่เบื้องหน้า ซึ่งมีไม้ยืนต้นสูงขนาด หกถึงเจ็ด เมตร ปลูกเรียงรายกัน กินเนื้อที่ประมาณครึ่งไร่ โดยบนต้นไม้พวกนั้น มีผลไม้สีเหลืองอมส้มสดใสประปราย แต่ส่วนใหญ่ยังเขียวๆอยู่เต็มต้น อีกฟากหนึ่งเป็นแปลงกะหล่ำปลีที่กำลังเริ่มห่อหัวกลมๆ เตรียมเก็บขายได้ นี่เหรอต้นพลับ โห ดกเต็มต้นเลย มีกะหล่ำปลีด้วย ภูชิดาเอ่ยขึ้นอย่างตื่นเต้น ก่อนที่จะเอามือปิดปากปิดจมูก พร้อมกับทำหน้าเหยเก เนื่องจากกลิ่นเหม็นของยาฆ่าแมลงที่แปลงผัก ได้โชยมาเข้าจมูกของเธอเข้าเต็มๆ ใช่ครับครู ผมยังเคยมาช่วยพ่อกับแม่ปลูกกะหล่ำปีเลย เด็กชายเอ่ยขึ้น พลางยืดอกด้วยความภาคภูมิใจ เก่งจัง หญิงสาวชม ครูคะ หนูจะไปเก็บผักกูดที่ริมน้ำตรงโน้นเอาไปให้แม่แกงผักเขียว ครูจะไปกับหนูด้วยไหมคะ ไปอีกแล้วเหรอ พูดได้แค่นั้นหญิงสาวก็ยิ้มแย่ๆออกมา ไปก็ได้จ้ะ เอ่ยจบ ภูชิดาเดินตามลูกศิษย์ตัวน้อยไปอย่างช้าๆ โดยที่ในใจก็นึกสงสัยว่า ไอ้เจ้าแกงผักเขียวนี่หน้าตามันจะเป็นยังไงนะ ใส่เฉพาะผักที่มีใบสีเขียวเท่านั้นหรือเปล่า หรือว่าแกงผักแล้วใส่สีเขียวเข้าไปกันแน่ คิดๆมาถึงตรงนี้หญิงสาวก็แอบอมยิ้มออกมาด้วยความขบขันตัวเอง ที่คิดเรื่อยเปื่อยไปไกลถึงไหนต่อไหน หลังจากที่พาคุณครูคนสวยของตน เดินมาถึงบริเวณลำห้วยที่มีน้ำใสแจ๋ว จนมองเห็นก้อนหินตะปุ่มตะป่ำอยู่เบื้องล่าง ลูกศิษย์ตัวน้อยทั้งสองของภูชิดาก็วิ่งแข่งกันไปที่ริมน้ำ จากนั้นก็ช่วยกันเก็บผักรูปร่างคล้ายใบเฟิร์นที่กระจัดกระจายอยู่ริมน้ำ ในขณะที่หญิงสาวก็มองไปรอบๆบริเวณ ก่อนจะเดินลัดเลาะริมห้วยไปทางชายป่าอีกด้านไม่ไกลจากจุดนั้น เพื่อฆ่าเวลาระหว่างที่เด็กสองคนกำลังสนุกกับการเก็บผัก แต่เมื่อเดินมาจนสิ้นสุดอาณาเขตสวน และพบว่าไม่มีอะไรให้ดูนอกจากเส้นทางเล็กๆที่เข้าไปในป่าอันรกทึบ หญิงสาวจึงหยุดยืนนิ่งเงียบอยู่ตรงนั้น อากาศที่ไม่คุ้นชินกับบรรยากาศรอบตัวที่วังเวง ทำให้หญิงสาวเกิดความเหงาเศร้าขึ้นมาชั่ววูบ และอดคิดถึงอดีตคนรักขึ้นมาไม่ได้ โธ่พี่ปุย ขนาดใบตองหนีขึ้นดอยมาไกลขนาดนี้แล้ว ยังจะตามมาหลอกหลอนอีกนะ หญิงสาวรำพึงกับตัวเองในใจ ก่อนที่จะใช้มือขาวนวลปาดหยาดน้ำอุ่นๆที่กำลังคลอเบ้าตา และจวนเจียนจะไหลรินอาบแก้มทิ้งไป เฮ้อ แล้วเราจะไปคิดถึงคนพรรค์นั้นทำไมเนี่ย เอาเวลาไปคิดเรื่องการสอนเด็กๆดีกว่า ภูชิดาเอ่ยพึมพำ พลางสูดลมหายใจเข้าปอดลึก ก่อนจะตัดสินใจก้าวเท้ากลับไปยังจุดที่สองพี่น้องเก็บผักอยู่ แต่ยังไม่ทันที่จะขยับตัวไปไหน หญิงสาวก็ได้ยินเสียงฝีเท้าที่เบากริบของใครบางคน เดินมาหยุดยืนอยู่ที่ด้านหลัง จากนั้นเธอก็รู้สึกเย็นวาบที่ท้ายทอย เนื่องจากใครคนนั้นได้นำวัตถุบางอย่างมาจี้เอาไว้ อย่าหันกลับมา เสียงห้วนสกัดกั้นไม่ให้ร่างกายของภูชิดาเคลื่อนไหว ตัวเธอแข็งชา สองมือกำแน่นด้วยความกลัว เมื่อรู้สึกถึงแรงกดของวัตถุนั้นลงมาอีกนิด มาทำอะไรที่นี่คนเดียวค่ำๆ ไม่กลัวตายไง ฉัน ฉันไม่ได้มาคนเดียว ฉันมากับเด็กอีกสองคน ภูชิดาตอบอีกฝ่ายด้วยน้ำเสียงสั่นๆ เนื่องจากเธอคิดไปเองว่าวัตถุที่จ่ออยู่ท้ายทอยของตนเองนั้น เป็นอาวุธที่สามารถปล่อยกระสุนมาปลิดชีวิตเธอได้ในไม่ช้า มาเที่ยวตอนเย็นจวนค่ำนี่นะ เก่งจริง ไม่รู้จักกลัวบ้างเลย เสียงประชดจากอีกฝ่ายดังขึ้นมาอีก ก็ไม่เห็นจะมีอะไรนี่ เดี๋ยวก็กลับแล้ว อ๋อ แล้วถ้าเกิดอยู่ดีๆถูกยิงหมกป่าขึ้นมาล่ะ ประโยคเยียบเย็นของชายหนุ่มที่ยืนอยู่ด้านหลัง ทำให้ภูชิดาถึงกับขนลุกชันด้วยความหวาดกลัว แต่กระนั้นหญิงสาวก็ยังฝืนใจเอ่ยตอบกลับไป เพื่อหวังคลายความเข้าใจผิด หรืออะไรก็ตามที่จะทำให้คนข้างหลังจัดการฆ่าเธอโดยที่เธอไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ทำไมต้องถูกยิงหมกป่าด้วยล่ะ ในเมื่อฉันไม่ได้ทำอะไรให้ใคร ก็แค่แค่มาเที่ยวเล่นเฉยๆ ที่นี่ป่านะคุณ ไม่ใช่ห้างสรรพสินค้า ทันทีที่อีกฝ่ายพูดจบประโยค ภูชิดาได้ยินเสียงเขาขยับตัว และก่อนที่หญิงสาวคิดจะทำอะไรต่อไป เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นอยู่ข้างหูจนเธอสะดุ้ง ขุนดงหนึ่ง ขุนดงสามวสองทราบและเปลี่ยน ขุนดงวสองทราบและเปลี่ยน วสองขุนดงสาม ภูชิดากลั้นหายใจและหาทางหนี เมื่อรู้สึกว่าวัตถุบางอย่างไม่ได้จี้อยู่ที่ท้ายทอยแล้ว แต่ก่อนที่จะขยับตัว เสียงของใครอีกคนก็ดังขึ้นเบื้องหลัง อ้าว หมวดตะน้อย นั่นอยู่กับใครกันครับ อ้าว เอ๊ะ ครูใบตอง ทันทีที่ได้ยินเสียงคุ้นหูเรียกชื่อของเธอ ภูชิดาก็หันกลับไปมองทางด้านหลังทันที จึงได้เห็นจ่าดำในชุดลายพราง ยืนถือปืนหันลำกล้องไปยังพื้นดิน พร้อมกับทำหน้างงๆ ในขณะที่ชายหนุ่มร่างสูงในชุดทหารอีกคน ที่ภูชิดาคิดว่าเป็นผู้ร้าย และเพิ่งจุดประกายความกลัวให้แก่เธอ จนอกสั่นขวัญแขวน กำลังยืนทำหน้าเรียบเฉย แต่ดวงตาคู่นั้นทอประกายวิบวับอย่างขบขัน ส่วนอาวุธปืนประจำกาย ก็สะพายอยู่กับไหล่ด้วยท่วงท่าสบายๆ ไม่ได้มีท่าทีเตรียมพร้อมยิง หรือพุ่งเป้ามาที่เธอแต่อย่างใด และสิ่งที่ทำให้อารมณ์โมโหของครูสาวคนสวยแล่นปรี๊ดขึ้นมาแบบสุดๆก็คือ ตอนนี้เธอรู้แล้วว่า สิ่งที่ชายหนุ่มเอามาจี้คอเธอ ไม่ใช่ปืน แต่เป็นวัตถุทรงสี่เหลี่ยมที่ตอนนี้เขากำลังถืออยู่ในระดับใบหน้า โดยที่มีเสียงของใครอีกคนดังออกมาจากเจ้าเครื่องนั้น ถึงจะไม่เคยใช้ แต่ทำไมภูชิดาจะไม่รู้จัก นี่หมายความว่าสิ่งที่เธอเข้าใจว่ามันคือลำกล้องปืนที่อาจปล่อยกระสุนทะลุท้ายทอยปลิดปลิวชีวิตเธอได้ทุกเมื่อ ก็คือวิทยุสื่อสารอย่างนั้นหรือ จบบทที่สามทับสอง ขอบคุณที่ติดตามรับฟังค่ะ โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ